สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ พา เดินชม ผลไม้ ป่า ดูค่ะพี่น้อง แอปเปิ้ล ดกมากเลย สะออนค่ะพี่น้อง คอยแต่สะออนหลายหลาย เบิ่ง มีแต่แอปเปิ้ล เบิ่งค่ะ ข้างในก็เยอะ แอปเปิลทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน แอปเปิลแอปเปิล โน่นก็ต้นแอปเปิลค่ะเห็นลูกไหม ลูกย้อยออกมาตามทาง แต่เราจะเดินไกลกว่า รถจักรยานเรามากไม่ได้เบิ่งค่ะ ต้นหันข้างงาม ดูจักรยานด้วย จักรยาน เร็วมาก ดูค่ะทุกคน โอ้ย แล้วลูกพรุนก็อยู่ข้างบนนะคะทุกคน ให้เหลืองเลยค่ะ เห็นไหมคะ แอปเปิลก็ดก พรุนก็ดกค่ะพี่ๆเพื่อนๆ หลายคักสะออนคักค่ะพี่น้อง รถค่อยกับบ่ได้ล็อก ป๊าด ลูกพรุนตรงโน้น เห็นแล้วเหลืองอ้อยห้อย ไม่เข้าไป ไปค่ะ ที่นี่ก็หล่นทิ้งหมดนะคะทุกคน แอปเปิลดกพรุนดก บรรยากาศดี ดูค่ะ คนลูกเหลือง นี่เห็นบ่ ยังดกอยู่เด้อ คุณนะ เห็นบ่เห็นบ่ เหลืองเอ้ยเฮยอยู่ โอ้ยดกคักดกแน่พ่ออีแม่ ข่อยกินคนเดียวบ่เบิด ข่อยบ่เก็บ เอฟ ซี ก็ว่าข่อย <coughs> คือถ่ายให้เบิ่งซื่อๆคือบ่เก็บให้เบิ่งแหน่มันเก็บไปมันก็บ่ได้กินนี่นี่ล่ะค่ะพี่ๆเพื่อนๆมันดกหลาย เก็บไปบ่ได้กินก็เอาไปถิ่มถังขยะเด้อค่ะพี่น้องก็ปล่อยให้มันหล่นปล่อยให้มัน อยู่ทั้งต้นนี่แหละค่ะเบิ่งค่ะ อยู่นำกันพี่น้องเบิ่ง เอ้ยคักเนาะคักเนาะ คักอีหลี คักอีหลี คุณนะ โอ้ย หลายคักหลายแน่ คุณนะ ประเทศอื่นหมดแล้วนะคะอันนี้คือประเทศเดนมาร์ก สุดยอด นี่ต้นเตี้ยๆลูกแดงๆ หมดแล้วอันนี้เกลี้ยง คุณ สุกแดงเออเหออยู่พี่น้อง คุณ เห็นบ่ ยังเยอะอยู่ เห็นไหมคะ นี่ ยังดกอยู่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ ต้นอื่นต้นข้างในข่อยบ่ได้เข้าไปเบิ่งซื่อๆมันก็มีอยู่แต่ว่ามัน บ่อยากเข้าไปเนาะค่ะพี่น้อง มันไม่รู้ว่า มีอะไรอยู่ข้างในไหม <laughs> ดกอีหลีค่ะพี่น้องหลายอีหลี นี่ทางนี้ก็ไม่มีแล้ว อยากไปดูต้นโน้นน่ะ ค่อยไม่ได้ล็อกรถไหมพี่น้อง ค่อยเห็นมัน มันหลายอยู่อ่ะ วิ่งบ่ พุ่นนะพี่น้องเต็มต้นอยู่ วิ่งไปดูหน่อย วิ่งไปดู นี่ หางานให้ลูกพี่ หางานให้เจ้านาย เดี๋ยวมันก็จะไม่มีให้ดูแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆเพราะว่ามันก็จะหมดเนาะ โอ้ยมาเจอแบล็คเบอร์รี่ครับพี่ๆเพื่อนๆ พูดนะพี่น้องเห็นบ่ เต็มต้นอยู่ ไปทางไหน ไปดูแบล็คเบอร์รี่ก่อน ป๊าด เน่าทิมเบิดแล้วพี่น้อง ให้ดำไปเบิด เห็นบ่ ไปไปเดี๋ยวคนสิลักรถ จะขึ้นไปตรงนี้ จะบุกบุกตรงนี้ขึ้นไป บุกตรงนี้ขึ้นไป บุกขึ้นไปรถ เราอดทน อือ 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 ไป บุกไปน้ำกันพี่น้อง นี่ นี่ มันจะมาเกินความสามารถเราไปได้ยังไง เห็นไหม ป๊าด พี่น้อง โอ้ย โอ้ยหน่วย พี่น้อง ป๊าด อีพ่ออีแม่คอย ป๊าด ให้ปาดหลายๆนะพี่น้อง โอ้ my god เบิ้ง โอ้ยใหญ่ก็บักเขือเทศพี่น้อง โอ้ย ตายแล้ว พุ่น เต็มต้นอยู่พี่น้อง ปาด โอ้ยใหญ่คักใหญ่แน่ ใหญ่คักใหญ่แน่ครับพี่น้อง โอ้ย รถข่อยเด้อข่อยบ่ได้ล็อก เบิ่งค่ะพี่น้อง ปาด พ่ออีแม่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง พุ่น มีแต่หน่วยบ่มีบ่มีใบค่ะพี่น้อง โอ้ยไปไปค่ะพี่น้อง โอ้ยรถรถ รถสิเสีย มันสิบ่คุ้มกันเด้อค่ะ ไปทางใดล่ะก็ต้องไปทางเก่าเด้อพี่น้อง อุ้ยนี่เห็นบ่ บ่มีถุงมันใส่แม่พี่น้อง โอ้ย ใส่ ป๊าดมันใหญ่อีหลีเด้อพี่น้อง บ่แม่นเล่นๆเด้อนี่ สะออน พุ่นน่ะ อุ้ย <laughs> ตอนตอนข้างนอกบ่เอามาเอาตอนข้างในเด้อพี่น้องมันใหญ่ พุ่นน่ะ อุ้ย สะออนคักสะออนแน่พี่น้อง ป๊าด ไปไปไปค่ะพี่น้อง ป๊าด นี่ไปทางนี้ละ จะลักรถข่อยเด้อ ข่อยไห้เด้อ เอาข่อยไปทางใดบูพี่น้องนี่ เอา ยางมันลุยออกไปนี่ละ ไก่ดี โอ้ยพี่น้อง <coughs> ปาด พุ่นหาหน่วยเต็มมือพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ตายแล้วตายแล้ว โอ้ย ดีนะเนี่ยมาเห็นพี่น้อง ปาด บุกกับบุกตัวเนาะ บุกได้คลิปครับพี่น้อง ไปไป โอ้ย ปาดมันหน่วยใหญ่ วางหันบ่ได้ออกมานี่ค่ะพี่น้อง โอ้โห สุขใจ สุขใจจังละมาจังใจเอ่ย ปาด ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง ต้องพิสูจน์ <coughs> ต้องพิสูจน์นะว่ามันอร่อยไหม แต่ค่อยสิมาใหม่ข่อยสิมาทายเอาใหม่พี่น้อง เบิ่งแพก็ได้พุ่นก็ได้ พุ่น หน่วยใหญ่ใหญ่ ต้องพิสูจน์ โอ้ยเมีย ประหยัดคนเอารถข่อยข่อยบ่ได้ล็อกแม่พี่น้อง อือหือ ฉ่ำมาก ดูค่ะ อือหือ ฉ่ำหวาน อร่อยพี่น้อง แซ่บ โอ้ยมันใหญ่ เดี๋ยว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  เราใส่นี่ก่อน นี่ เก็บมาแค่นี้นะคะ นี่ ลูกใหญ่ๆ ใส่กระเป๋าไม่ได้ เพราะว่าใส่กระเป๋า ใส่กระเป๋าเดี๋ยวมันจะ มันจะเละนะคะ นี่ ว้าว โอ้ ผลไม้ป่าค่ะพี่ๆเพื่อนๆ เออแต่อันนี้ไม่เอานะคะนี่ ต้นนี้น้อยๆ แต่หวานเด้อค่ะต้นนี้น้อยๆแต่หวาน ไปแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone for watching. Thank you so much. Please follow me. ขอบคุณนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ